สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามีนี่ครับพี่รุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับนะเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานขี่พญานาคครับของหลวงปู่มหาศิลาของเรานะครับ วันนี้ครับได้มาหนึ่งลังนะครับนะอยากให้พี่ได้เล่นพระที่สวยกันนะอยากให้พี่ได้เล่นพระที่สวยลุ้นกันทุกวันนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะตัดภาพไปตอนที่นะแกะมาให้พี่น้องได้ชม ยี่สิบ องค์กันเลยนะครับนะนะครับนะผมจะแกะให้สดๆนะพี่นะแกะให้ชมเลยนะครับว่านี่ฮะเขามาแบบนี้เลยนะพี่นะฮะ มากันแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ มากันแบบนี้เลยพี่นะจะมีซีนวัดเลยนะครับนะจะมีซีนวัดเลยนะครับ นะพี่น้องชมนะฮะนี่ฮะรุ่นศิลาภรณ์พี่มหามงคลนะครับนะหลวงปู่ศิลานะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะเกเปะนะฮะ โอเคพี่นะฮะนี่เลยพี่นะเดี๋ยวเราออกมายี่สิบองค์นะครับนะให้พี่น้องได้รับชมได้ลุ้นกันนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ แกะให้ชมสดๆพี่นะครับแกะให้ชมสดๆเลยนะครับนี่ครับ ยี่สิบรุ่นพี่นะเขาเปิดกันยี่สิบรุ่นนะชอบองค์ไหนพี่ติดติดตามมาเข้ามานะครับนะ นี่ฮะ เนี่ยโอเคน่าจะครบแล้วนะพี่เนาะน่าจะครบแหละ อ่านี่ครับพี่ อ่ะยี่สิบรุ่นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะครับนะพี่ๆนะครับนะยี่สิบองค์นะครับพี่นะยี่สิบองค์นะครับ นะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยพี่นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะดูบรรยากาศสักครู่นะครับนะขอดูบรรยากาศสักครู่นะครับพี่นะ นี่นะครับพี่นะไปรายการนะครับนะพี่นะไปรายการนะครับนะฮะนี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะที่ผมเราเปิดเข้ามานะพี่จับเปิดแกะกันเข้ามานะพี่นะองค์ที่หนึ่งครับแกะมาเป็นองค์นี้พี่นะครับ น่าจะเป็นเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงแดงสุริยันชูเนื้อมวลสารพี่นะฮะชูเนื้อมวลสารครับนี่ฮะ องค์นี้นะพี่นะผมเปิดแบ่งปันนะพี่น้องเบาๆพี่นะผมขอนะผมขอสี่ร้อยบาทนะครับผมขอสี่ร้อยบาทพี่นะครับ นะฮะเนื้อแดงพี่นะครับคมๆแบบนี้เลยพี่นะเป็นทรงเป็นองค์สงสมเด็จนะครับนะทรงพญานาคพี่สมเด็จทรงพญานาคพี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับนะองค์ที่หนึ่งครับ นี่ครับสวยๆพี่ถ้าครับถ้าใครจะลุ้นนะพี่นะขอลุ้นนะห้าร้อยบาทนะครับพี่ขอลุ้นนะห้าร้อยบาทนะครับนะพอมีตะกรุดทองคำหลายรายการเลยพี่นี่ฮะนี่ฮะตะกรุดทองคำตะกรุดทองคำนะครับนี่พี่หน้ากาก สองเค สามเค สักเยอะมากพี่รายการมีทั้งหมดหกสิบหกรายการนะพี่บอกเลยพี่ลุ้นกันแบบจุกๆกันแน่นอนพี่นะครับเดี๋ยวเรามาองค์ที่สองเลยพี่นะฮะ องค์ที่สองนะครับแกะมานะครับ องค์ที่สองเป็นนี่พี่โอ้โห นี่ครับหน้ากาก สองเค สวยมากพี่หน้ากาก สองเค สวยมากครับ นี่ฮะเป็นเนื้อเทาผงธูปพี่ อาจจะเป็นเนื้อขาวนะพี่เนื้อขาวผงอิทธิเจรวมเกจิคณาจารย์พี่นะเนื้อขาวอิทธิเจลงนี่ฮะเนื้อขาวอิทธิเจรวมเกจิคณาจารย์พี่ สองเค นะครับหน้ากาก สองเค นี่พี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะนี่ฮะ สวยจริงพี่นะสวยจริงนะ นี่ครับ องค์นี้เอาไปเลยพี่นะองค์นี้ผมขอแค่สี่ร้อยบาทพี่นะผมขอแค่สี่ร้อยบาทนะพี่นะนะรายการที่ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามนะครับถ้าเราสนใจนะครับนะรุ่นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะครับ นะฮะต่อมาองค์ที่สามครับพี่ นี่ฮะ องค์ที่สามนะครับ นี่ฮะ องค์ที่สามหน้าเหมือนทองทองทิพย์ซาตินเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมขอดูบริการนะครับ นี่ฮะน่าจะเป็นหน้ากากชนวนทองระฆังพี่ น่าจะเป็นหน้ากากชนวนทองระฆังนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะพี่อ๋อจริงๆด้วยครับเป็นชนวนทองระฆังครับเป็นเนื้อเหลืองเกสรหน้ากากชนวนพี่เนื้อเหลืองเกสรหน้ากากชนวนครับนะองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะพี่องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับในรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับพี่ รายการที่สี่นะครับนะเป็นองค์สมเด็จทรงไก่นะครับนะสมสมเอ้ยไม่ใช่ครับสมเด็จ ทรงพญานาคพี่นะฮะอ่า อ่าครับนะรุ่นศิลาพรมนี่พี่นะรุ่นศิลาพรมมหามงคลครับ ต่อไปเป็นองค์นี้เลยครับพี่นะเป็นองค์พระปา ผงขาวนะครับ เป็นองค์ผงอ่าผงเทาพี่นะผงขาว น่าจะผงขาวนะพี่นะผงขาวผงอิทธิเจรวมเกจิคณาจารย์พี่นะชูเนื้อมวลสารพี่นะฮะ นี่ฮะ นี่นะแต่เป็นเนื้อมวลสารนะพี่นะรุ่นนี้จะเป็นรายการที่ให้ชมมวลสารแบบกันอย่างใกล้ชิดนะพี่นะ นี่ฮะ องค์นี้เอาไปพี่นะผมขอแค่สี่ร้อยบาทนะครับนะต่อมารายการต่อไปเลยพี่ เอ้ยผมขอสามร้อยบาทนะครับน่าจะคู่นะฮะส่วนหน้ากาก สองเค ผมขอห้าร้อยนะพี่นะขอห้าร้อยนะครับ มา มารายการต่อไปกันเลยพี่นะครับรายการต่อไปกันเลยนะครับรายการที่หกห้านะครับรายการที่ห้านะฮะ ช่องไหนแคปรูปภาพไว้ได้นะพี่นะแคปรูปภาพไว้นะครับ นี่ครับนี่ไม้องค์พี่นะเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อสักครู่เลยครับองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทนะครับนะผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะฮะ เนี่ยเนื้อผงอิทธิเจครับนะรวมเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกครับนะองค์นี้สามร้อยบาทพี่นะฮะ เนื้อเพียวนะครับ ต่อมากันเลยพี่ครับต่อมาเป็นองค์ที่หกเลยนะครับนะองค์ที่หกนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะพี่นะสวยๆอย่างนี้นะฮะ องค์ที่หกกันเลยนะครับนะสายพระผงห้ามพลาดนะพี่นะการันตีแท้นะครับนะองค์ละลุ้นละห้าร้อยบาทที่แกะแล้วก็มีสามร้อย ห้าร้อยนะครับพี่นะมาต่อองค์ที่หกเลยนะครับพี่นะมาต่อองค์ที่หกครับโอ้ที่หกสวยมากพี่นะองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับ นะผมขอห้าร้อยบาทนะครับนะเดี๋ยวผมอ่านอ่ารายการให้ฟังนะพี่นะครับรายการค่อนข้างเยอะพี่หกสิบหกองค์นะครับหกสิบหกรายการเลยพี่นะลุ้นนะบอกลุ้นเลยว่าลุ้นมันได้มันแน่นอนพี่ครับนะเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับนะเป็นตะกรุดเงินคู่ครับเนื้อดำใบลานนะพี่เนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดเงินคู่นะครับพี่ตะกรุดเงินคู่นะครับบอกเลยสวยๆอย่างนี้พี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับเลข code number อยู่ตรงนี้นะพี่นะเลข code number หนึ่งศูนย์นะฮะตอกซอสลานะฮะเลข code number หนึ่งศูนย์นะฮะตอกซอสลานะครับโอ้ห้าองค์แรกผมไม่ได้ไม่ได้ดูเลขโค้ดเลยพี่นะครับไม่เป็นไรนะพี่เนาะโอเคพี่มาทักมาถามมาได้สนใจนะครับต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดกันเลยพี่นะครับรายการที่เจ็ดองค์ที่เจ็ดกันเลยนะครับ แท้ซีลเดิมจากวัดนะพี่นะองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่นะห้าองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะเก็บเป็นที่ระลึกเก็บเป็นญาติผู้ญาติผู้ใหญ่ได้ครับนะการันตีแท้ตลอดชีพนะครับพี่น้องมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับที่เพจผมเลยนะครับนะ นี่ฮะเพจอื่นก็น่าจะลุ้นแปดร้อยได้พี่นะ นี่ฮะตอนนี้ครับมาเป็นรายการผิวน้ำตาลพี่นะผิวน้ำตาลครับนะรายการเพียวๆนี่คือเขาจะชูมวลสารนะพี่เขาจะชูมวลสารนะครับนะเป็นเนื้อน้ำตาลพี่นะเป็นเนื้อน้ำตาลนะครับนะนี่ครับสวยอย่างนี้เลยพี่ครับเป็นเนื้อน้ำตาลจินดามณีพี่นะครับเป็นเนื้อน้ำตาลจินดามณีครับ ชูเนื้อมวลสารพี่ครับชูเนื้อมวลสารครับคืออยากให้รับชมนะเนื้อมวลสารกันนะพี่นะลองไปส่องกันดูนะพี่นะนี่ฮะ นี่ครับเลข code number สี่สามแปดครับเลข code number สี่สามแปดนะครับต่อซอราชัดเจนพี่นะครับนะองค์นี้นะครับพี่นะองค์ที่เจ็ดนะครับ ชมรายการกันต่อไปพี่มาชมรายการองค์ที่แปดกันเลยนะครับนะมาชมรายการองค์ที่แปดนะครับนะ นี่ฮะ จัดสร้างน้อยๆพี่นะจัดสร้างไม่เยอะนะครับนะจัดสร้างไม่เยอะนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะให้นะครับ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับเป็นผิวน้ำตาลนะฮะเป็นเนื้อชูมวลสารครับ นี่ฮะรายการที่จะไม่มีเพียวๆนี้ครับจะชูมวลสารนะครับรายการเพียวๆผมแบ่งปันให้พี่น้องครับองค์ละสามร้อยบาทได้ไปบูชากันนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้านะครับองค์ที่เก้าเป็นรายการนี้นะครับ นี่ฮะองค์ที่เก้านะครับองค์ที่เก้าเป็นเนื้อน้ำตาลนะครับ เนื้อที่เก้านะครับเป็นเนื้อน้ำตาลนะครับจินดามณีนะครับหน้ากากชนวนทองระฆังนะพี่นะฮะนะฮะรุ่นนี้จัดสร้างเพียงแค่หนึ่งร้อยลังเท่านั้นนะครับพี่นะจัดสร้างเพียงแค่หนึ่งร้อยลังเท่านั้นจัดสร้างน้อยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับเลข code number นะพี่หมายเลขเก้าแปดครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบแปดนะครับนะองค์ที่องค์ที่เก้านะครับพี่นะองค์ที่เก้านะครับต่อมาเป็นองค์ที่สิบนะครับพี่ นะฮะมาดูองค์ที่สิบกันนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเป็นเนื้อผิวดำพี่ครับเป็นเนื้อชูมวลสารนะครับเป็นเนื้อใบลานนะพี่เนื้อใบลานนะฮะเนื้อใบลานชูมวลสารครับนะเนื้อผงพระผงใบลานพี่ชูมวลสารครับงานที่เพียวแต่ผมคิดแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะผมคิดองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะเลข code number สองสี่เก้าครับเลข code number สองสี่เก้าครับพี่ๆนะฮะต่อมาเป็นองค์ต่อไปเลยครับนะองค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นะฮะองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดครับมาเปิดกันนะครับพี่นะ องค์ที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อผิวน้ำตาลนะครับนะเนื้อชูมวลสารนะครับนะมาดูเลข code number กันพี่นะครับมาดูเลข code number กันเลข code number นะครับ สี่สี่หกครับเลข code number สี่สี่หกครับต่อต่อสารานะครับนะนะเอาไปพี่องค์นี้สามร้อยบาทเท่ากันพี่นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นศิลามหาศิลาพรหมมหา มงคลนะครับนะมาลุ้นกันต่อพี่ครับองค์ที่สิบเอ่อสิบสองนะครับนะฮะองค์ที่สิบสองครับมาชมพระพระได้สวยกันนะครับ นะฮะ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองครับเป็นเนื้อเมื่อสักครู่เลยพี่นะเป็นเนื้อเมื่อสักครู่เลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ เลข code number นะพี่สี่หกสี่ครับเลข code number สี่หกสี่นะฮะตะกรุดทองคำยังไม่ออกนะพี่นะองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ มากันต่อองค์ต่อไปเลยพี่ครับมากันต่อองค์ต่อไปเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับนะองค์ที่ สิบสามครับองค์ที่สิบสามนะครับนะองค์ที่สิบสามนะครับ นะฮะ องค์ที่สามแกะขึ้นมานะพี่องค์ที่สามเป็นเนื้อผิวแดงครับเป็นเนื้อผิวแดงครับหมายเลข code number นี่ฮะหมายเลข code number นี่ฮะ สามพี่นะใช่ไหม ผมมองไม่ชัด สามเจ็ดสี่พี่นะสามเจ็ดสี่นะครับนะองค์นี้นะพี่นะองค์ที่สิบสามครับต่อมาองค์ที่สิบสี่ครับพี่นะองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะผมขอแกะหลังไว้เลยพี่นะได้ไม่โดนกล้องนะพี่นะนะองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ องค์ที่สิบสี่นะครับองค์ที่สิบสี่นะครับเป็นเนื้อ เหลืองอ่อนพี่เป็นเนื้อเหลืองนะครับนะนะเป็นเนื้อเหลืองนะครับ นี่ เนื้อเหลืองนะชูมวลสารนะพี่นะ เลข code number สองสี่ห้าครับเลข code number สองสี่ห้านะครับพี่นะอ่า มาลุยกันต่อครับพี่นะมาลุยกันต่อครับมาลุยกันต่อรายการที่สิบ ห้าครับ องค์ที่สิบห้านะครับองค์ที่สิบห้านะครับนะผมแกะหลังไว้นะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับเป็นหน้ากากเงินหรือเปล่าพี่เป็นหน้ากากท้องขาวนะครับเป็นหน้ากากท้องขาวนะครับ นะฮะเป็นเนื้อเกสรนะครับหน้ากากท้องขาวพี่นะฮะเดี๋ยวมาดูเลข code number กันครับนะฮะ เลข code number สามหกครับพี่เลข code number สามหกครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับพี่นะ นี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่หกครับเป็นเนื้อผิวน้ำตาลพี่นะฮะเป็นเนื้อผิวน้ำตาลนะครับนะนี่ฮะเนื้อชูมวลสารพี่เนื้อผิวน้ำตาลชูมวลสารนะครับเฮ้ยผมดูราคาผิดนะพี่นะผมดูราคาผิดนะรุ่นละสี่ร้อยบาทนะพี่ นะรุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับนะสนใจทักเข้ามาได้พี่นะรุ่นละสี่ร้อยนะครับพี่นะนะรุ่นละสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่นะผมดูราคาผิดโทษทีพี่นะครับลืมไปคนละรุ่นพี่นะครับมากันต่อมาเลยพี่นะต่อมาเป็นรายการที่ สิบเจ็ดครับเป็นองค์ที่สิบเจ็ดกันเลยนะครับพี่นะองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะฮะนี่ฮะ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับเปิดมานะครับเป็นรายการอะไรพี่เป็นเนื้อสีชมพูพี่เป็นเนื้อสีชมพูครับนะเป็นเนื้อสีชมพูหน้ากากท้องขาวพี่เป็นเนื้อสีชมพูหน้ากากท้องขาวนะครับตาสักครู่นะพี่นะฮะ ผมขอดูรายการสักครู่นะครับ เป็นเนื้อสีชมพูหน้ากากองค์ขาวนะเป็นองค์ดารานะพี่นะนะเป็นเนื้อสีม่วงม่วงเหรออ๋อเขาเรียกว่าม่วงพี่เป็นเนื้อม่วงครับเนื้อม่วงอังกาบหน้า นี่อังกาบหน้าพี่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับเลข code number แปดหนึ่งแล้วพี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งนะพี่นะองค์นี้เอาไปพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับนะต่อมารายการต่อไปเลยพี่นะรายการต่อไปนะครับนะรายการที่ สิบแปดครับ นะครับมารายการที่สิบแปดนะครับนะรายการที่สิบแปดรายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับมาแกะให้ชมนะครับรายการที่สิบแปดนะเป็นเนื้อผงธูปพี่ ใช่ไหมฮะ นี่ฮะ หน้ากากอะไรนะพี่หน้ากากนี้สวยมากนะครับ เป็นหน้ากากทองแดงผิวไฟพี่เป็นหน้ากากทองแดงผิวไฟครับเนื้อเทาผงธูปนะฮะผงธูปนะครับหน้ากากทองแดงผิวไฟพี่องค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทนะฮะเท่ากับราคาลุ้นนะครับนะพี่นะถ้างาน สองเค ผมขอห้าร้อยนะพี่นะได้คนเบอร์สี่ สี่เอ้ยห้าสี่นะพี่นะห้าสี่นะครับนะเอาไปพี่นะองค์ที่สิบแปดนะครับนะผมขอสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาองค์ที่สิบเก้าครับ ในการเพียวผมคิดองค์ละสามร้อยนะครับพี่นะหมดแล้วหมดเลยเนอะได้มาลังเดียวนะนะได้มาลังเดียวนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับต่อมาองค์ที่สิบแปดครับองค์ที่สิบเก้าครับพี่องค์ที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อขาวครับชูเนื้อชูมวลสารพี่องค์ที่สิบเก้าครับเนื้อขาวเนื้อชูมวลสารพี่นะฮะนี่ฮะ มาชมเลข code number กันพี่นะเลข code number เจ็ดสามครับเลข code number เจ็ดสามครับพี่นะองค์ที่สิบเก้านะครับต่อมาเป็นองค์ที่ยี่สิบนะครับ ตะกรุดทองคำยังไม่ออกนะพี่นะรุ่นนะสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะนะรุ่นสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะสิบแถมหนึ่งนะครับต่อมาครับเป็นเนื้อสีน้ำตาลพี่นะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะฮะองค์ที่ยี่สิบครับเนื้อสีน้ำตาลจินดามณีชูเนื้อมวลสารพี่นี่ฮะชูเนื้อมวลสารพี่ดูฮะดูเนื้อมวลสารพี่นะฮะ นี่พี่ องค์นี้เลข code number สามหกเจ็ดนะครับเลข code number สามหกเจ็ดนะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจนะครับรายการไหนสามารถทักติดต่อเข้ามาได้ที่นะรุ่นละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะงานเพียผมคิดที่เปิดแล้วผมคิดสามร้อยนะครับส่วนงานหน้ากากผมคิดสี่ร้อยนะครับนะถ้างานหน้ากาก สองเค ผมขอห้าร้อยบาทนะครับนะแบ่งปันกระเบาพี่นะพระแท้นะครับพี่บูชาบูชาได้แบบอ่าขึ้นคอได้สบายใจพี่ฝากญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะครับในราคาที่ย่อมเยาครับตอนตอนนี้ฮะหลวงปู่ศิลาแต่รุ่นจัดสร้างน้อยมากพี่และความต้องการคนเยอะนะฮะถ้าสนใจองค์ไหนก็รีบๆติดต่อเข้ามาได้เลยครับพี่นะครับนะฮะราคาแบ่งปันพี่นะครับนะ พระแท้ครับอยากให้ได้บูชาพระแท้กันพี่นะครับไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยขอบคุณมากครับ